อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีเครื่อง MacBook Air 11 นิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไขควงนะครับ ชุดไขควงจะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวหนึ่งจะเป็นดาวเป็น 5 แฉกครับ อีกตัวจะเป็นดาว 6 แฉกครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไขควงรูปดาว 5 แฉกในการขัดนะครับ หลังจากขันน็อตฝาหลังออกแล้วนะครับ เราก็จะมาขันน็อตเอาแบตออกนะครับ เราจะขันน็อตทั้งหมด 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 โดยการขันนะครับ เราจะขันเรียงตามลำดับนะครับ โดยเราจะขันตัวข้างบนก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวา 1 2 3 4 5 ส่วนการขันน็อตเอาแบตเตอรี่ออก เราจะใช้ไขควงรูปดาว 6 แฉกนะครับ หลังจากขันน็อตแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาถอดขั้วแบตเตอรี่ครับ วิธีการขันตัวนี้ เราจะขันตรงกลางก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้นะ หลังจากขันน็อตยึดแบตเตอรี่แบตเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา ประกอบขั้วแบตครับ ตอนประกอบ เราก็จะใส่น็อต2ตัวนี้ก่อน 1 2 แล้วก็ไล่มา 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือแบตเตอรี่เก่าที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะ บวมนะครับ ซึ่งมันจะไปดันคีย์บอร์ดแล้วก็ฝาหลัง trackpad นี่ทำให้เสียหายได้ครับ ถ้าเราไม่รีบเปลี่ยนนะครับ